ถนนท่าแร่ยามค่ำคืนจ้ะ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ต่อจากคลิปที่แล้วแล้วจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวเราก็มารับชมกันต่อเนาะจ้ะในยามค่ำคืนก็ได้ ตอนนี้ก็อิ๋วก็อยู่ตรงไอ้สะพานลอยแล้วจ้ะบนสะพานลอยของท่าแร่จ้ะพี่น้อง ฝั่งที่เราคอยเห็นนั่นก็เป็นอาสนวิหารที่อิ๋วถ่ายให้เบิ่งในคลิปก่อนนั้นเนาะจ้ะพี่น้อง และก็อีกฝั่งทางด้านนี้ อีกฝั่งทางด้านนี้ที่เราคอยเห็นก็คือ สุสานวัดอัครเทวดามีคาเอลท่าแร่เนาะจ้ะพี่น้อง อันนี้ก็คือสุสานจ้ะ มื้อนี้เพิ่นก็มีงานจ้ะพี่น้อง ก็เลยเหลียวเห็นแสงสีไฟที่สวยงามจ้ะในภาพมุมสูงเนาะจ้ะพี่น้อง ในมื้อนี้ก็สิมีผู้คนญาติพี่น้องจ้ะพี่น้อง ไอ้มาเนาะจ้ะ มาแล้วก็นำดอกไม้แล้วก็มาไต้เทียนในไอ้ตรงสุสานเนาะจ้ะพี่น้อง ทำให้เราเห็นมองเห็นภาพมุมสูงที่สวยงามเนาะจ้ะพี่น้อง ฝั่งตรงข้ามกันก็สิเป็นอาสนวิหารอัครเทวดามีคาเอลเนาะจ้ะพี่น้อง ที่เราคอยเห็นนั่นก็สิเป็นยอดอาสนวิหารจ้ะพี่น้องที่เราคอยเห็น แล้วก็อีกอีกฝั่งหนึ่งตรงข้ามกันก็สิเป็นสุสานเนาะจ้ะ เป็นสุสานที่เราเหลียวเห็นแสงไฟล่ะจ้ะพี่น้อง ที่จริงในมื้องานแท้ๆจริงก็คือมื้ออื่นจ้ะพี่น้อง แต่ว่ามื้อนี้ก็มีญาติพี่น้องไอ้เริ่มทยอยมาแล้วเนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันมันเป็นวันระลึกถึงผู้ล่วงลับเนาะ หรือว่าวันจุดเทียนจ้ะพี่น้อง ทีนี้เราก็มาชมบรรยากาศข้างในกันต่อเนาะจ้ะพี่น้อง ในทางเข้าเนาะ ทางเข้าก็มันมันมีหลายหลายด้านจ้ะ แต่ว่าอิ๋วสิเข้าทางข้างเนาะ เพิ่นก็สิมีขายดอกไม้แบบนี้นะจ้ะพี่น้อง มีพ่อค้าแม่ค้ามาขายดอกไม้แบบนี้นะจ้ะ เดี๋ยวเราก็สิย่างกันไปเบิ่งเรื่อยๆเนาะจ้ะพี่น้องว่าเป็นแนวใดเนาะ อิ๋วก็เคยมาปีนี้เป็นเทื่อแรกคือกันจ้ะพี่น้อง ในหม้องทางเข้าทุกทางเนาะจ้ะพี่น้อง ก่อนเราสิเข้าไปข้างในได้ เราก็ต้องตรวจวัดอุณหภูมิเนาะจ้ะพี่น้อง แล้วก็ไอ้สามารถเข้าไปข้างในได้เนาะจ้ะพี่น้อง เพราะว่าช่วงนี้มันก็ยังอยู่ในช่วงของโควิดอยู่เนาะจ้ะพี่น้อง ก็มีเจ้าหน้าที่สาธารณสุขมาอำนวยความสะดวกในการตรวจวัดอุณหภูมิจ้ะพี่น้อง
ถ่ายเลยค่ะ ถ่ายคนสวยด้วย คนสวยกำลังจะแต่งตัว
เดี๋ยวเราไปรับชมในสุสานกันต่อเลยจ้ะพี่น้อง คลิปนี้อิวก็สิขอจบแค่นี้เด้อจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามอีเด้อจ้ะในช่วงไอ้ แห่ดาวของท่าแร่เดี๋ยวอิวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง รอชมรอติดตามได้เด้อจ้ะ คลิปหน้าก็อาจสิเป็นอาหารจ้ะพี่น้อง หลังจากคลิปอาหารมาไปแล้วก็ใกล้สิฮอดช่วงแห่ดาวหรือคริสต์มาสเดี๋ยวอิวสิมาถ่ายให้เบิ่งอีกรอบหนึ่งจ้ะพี่น้อง คลิปนี้ก็ขอลาไปส่ำนี้แล้วจ้ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่จ้ะ บ๊ายบาย